สวัสดีครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่า ในช่วงจังหวะที่ราคาหมูราคาไก่มันพุ่งขนาดนี้เนี่ยนะมันทำให้หุ้นที่เป็นเกษตรนะครับ อย่างตัว CPF TFG แล้วก็ GFPT เนี่ยหุ้นตัวไหนได้ประโยชน์หรือว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรกันบ้างนะฮะก็ถ้าเกิด ก่อนไปขายของก่อนเลยนะครับ ก็จะมีคอร์สนะครับเรียนกันแบบ ต้องเรียกว่า ตัวตัวเลยนะฮะตัวตัวช่วงนี้โควิดก็ <laughs> ไม่ได้นัดกันเป็นกลุ่มเล็กๆอะไรกันนะครับ ใครมาก็มานะฮะก็สอนกันตั้งแต่ต้นเลยว่างบการเงินอ่านยังไงดูตรงไหนนะครับ แล้วก็สอนตรง The Field นี่เองนะครับ ก็ใกล้ๆรถไฟฟ้าอ่อนนุชเนาะ ค่าใช้จ่าย สามพัน บาทนะครับ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ หรือว่า ถ้าใคร ไม่อยากมานะครับ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ให้นะครับ ก็เป็นเจาะลึกรายอุตสาหกรรมเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเนื้อหาเพิ่งอัดใหม่นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็วิเคราะห์มันทุก sector เลยนะครับ เนื่องจากเวลาเรามีเยอะเนาะ <laughs> อัดไปเกือบ สี่สิบ คลิปนะฮะ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ใครสนใจนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี แพท สี่สามหนึ่งศูนย์ ราคา สองพัน บาทเท่านั้นนะฮะ โอเค ถ้าเกิดสนใจนะครับ สนใจก็แอดไลน์กันเข้ามา ทีนี้มาดูหัวข้อของวันนี้เนาะนะครับ ก็คือ เอ่อเป็นราคาหมู ราคาไก่ ราคาอาหารเนี่ย มันขึ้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 นกันแบบ เยอะมากเลยนะครับ เราจะทำอะไรกันยังไงดีนะครับ ทีนี้ก็เริ่มมาจากดูตัวราคานะฮะ อันนี้เป็น เส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นราคาหมูนะครับ ราคาหมูก็เห็นว่าช่วงกลางๆปีก็เริ่มมีการ drop ๆลงมา แล้วก็ช่วง ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับ ก็เริ่มมีการขยับขึ้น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  แสดงว่ามันแอบขึ้นมานานแล้วแหละนะฮะ โอเค นะฮะ ก็อันนี้จะเป็นราคาหมู ส่วนราคาไก่นะฮะ ก็พุ่งนะครับ พุ่งมาแรงค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ คือ เอาจริงนะครับว่าจังหวะที่ราคาหมูราคาไก่มันพุ่งมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะมานั่งดูนะครับ เขาก็จะมานั่งดูตัว หุ้นนะครับ อย่าง TFG นะครับ CPF แล้วก็ GFPT นะฮะ โอเค ก็จำง่ายๆฮะ ถ้าเกิดเป็น GFPT นี่จะไก่ไก่ล้วนนะฮะ ถ้าเป็นตัว TFG นี่จะเป็นหมูกับไก่นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น CPF จะเป็นหมูไก่กุ้งนะครับ สังเกตนะนะครับ ช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ย ราคาหมูราคาไก่ตก แต่ว่า ราคาตัว อาหารนะครับ อาหารสัตว์เริ่มขยับขึ้นมานะครับ อาหารสัตว์เนี่ยนะ เอ่อ ต้องเรียกว่า ประมาณครึ่งหนึ่งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก็คือจะมาจากตัวข้าวโพดนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตัวกากถั่วเหลืองนะฮะ ที่ เอ่อมันมาจากนั่นน่ะมันมาจาก ไอ เอาถั่วเหลืองมาบีบคั้นน้ำมันเสร็จก็เอาออกมานะครับหรือบางเจ้าก็ผสม ถั่วเหลืองเข้าไปนะฮะพวกนี้จะได้เป็นเรื่องของโปรตีนนะฮะแต่ว่า ราคาเนี่ยเขาบอกว่าแพงนะฮะแพงมากก็คือโลนึงก็ สิบสี่ สิบห้า เพราะนั้น ไอตัวนี้แหละนะฮะ แต่ว่าไอตัวนี้สัดส่วนประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดสูตรอาหารเบอร์หนึ่งก็จะใช้กากถั่วเหลืองเยอะหน่อยนะครับเพื่อขุนนะครับให้มันโต เพราะนั้นแปลว่า เอ่อถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ในช่วงของไตรมาสสี่นะครับงบไอ้พวกนี้ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้น ราคาข้าวโพดในประเทศนะฮะ ก็เริ่มยังยังทรงๆนะฮะกากถั่วเหลืองก็คือ ที่ของที่นำเข้านะครับก็เริ่ม สูงนะครับตั้งแต่ประมาณ ปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ค้างเติ่งนะฮะค้างเติ่งกัน เอ่อต้องเรียกว่า เยอะเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เพราะนั้นแปลว่า กลุ่มนี้นะครับไตรมาสที่แล้วถ้าไปดูดูงบอ่ะจะเห็นความ เอ่อเละของเขาไปเลยนะครับ อ่าส่วนราคา แต่ว่าถ้าเกิด ดู จี เอฟ พี ที กับตัว ที เอฟ จี นะครับดูแค่ ต้นทุนกับในประเทศก็พอแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของ CPF นะครับก็เลยจะต้องไปดูของจีนนะครับกับของเวียดนามเข้าไปด้วยนะฮะ ของจีนของเวียดนามเนี่ย เอ่อเขาเจอโรคระบาดก่อนเรานะครับไอ้โรคที่เราเจออยู่ตอนเนี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ราคาหมูราคาไก่ปีก่อนเนี่ยนะครับมันค่อนข้างแพง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับพอภาวะโรคระบาดเริ่มหมด supply เริ่มมาเนี่ย <coughs> ตัว ราคาต่างประเทศก็เริ่ม drop ลงนะครับเพราะฉะนั้น ตัว CPF เนี่ยถ้าจะไปหวังกำไรจากไอ้ตรงนี้ก็จะเริ่มยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว ราคาในเวียดนามนะครับก็ drop ลงเหมือนกันนะเพราะว่าภาวะโรคระบาดนะครับเริ่ม เริ่มดีขึ้นนะครับถ้าใครไปดูหุ้น ที ยู เนาะ ที ยู เขาจะขายตัวปลาทูน่านะครับกับตัวกุ้งเป็นหลักนะฮะ ก็เห็นว่าตัว ทูน่านะฮะทูน่าก็ยังเริ่มมีการ drop ๆนะฮะแล้วก็ อันนี้เป็นท้องแถบนะฮะท้องแถบแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามาดูรายเดือนนะฮะรายเดือนก็จะเห็นว่า ของปี สองหนึ่งนะครับเพิ่งเริ่มมาขยับคือช่วง ช่วงช่วงช่วงไตรมาสสี่นี่เองนะเพราะฉะนั้น ตัว ที ยู ก็น่าสนใจนะฮะ ถ้าไปดูจากตัวเลขเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของเรตติ้งนะครับของ วิเคราะห์นะครับวันที่สี่นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ก็เขาให้ จี พี ที นะครับเป็นตัวหลัก ก็อันนึงเลยนะครับก็คือราคาไก่นะครับช่วงนี้เขา ค่อนข้างดีนะครับราคาไก่เขาออกมาค่อนข้างดีก็เลยทำให้ตัว จี พี ที เนี่ยเริ่มมาแล้วก็ถ้าไปอ่าน ไปจริงๆถ้าใครจำได้ปีก่อนเนาะตัว จี พี ที เนี่ยเขามีการ มีโรงงานไฟไหม้นะครับแล้วเขาก็ตั้งโรงงานใหม่นะครับโรงงานใหม่ที่ จี พี ที ตั้งเนี่ยนะครับก็คือกำลังการผลิตสูงขึ้นแล้วก็ต้นทุนนะครับเริ่มมีการ drop ลงนะครับประมาณนี้นะฮะก็เลย ทำให้เขาแนะนำตัว จี เอฟ พี ที นะครับซะมากกว่านะครับก็คือเป็นหุ้น top pick ตัวหนึ่งนะครับที่เขาเชื่อว่านะครับน่าจะมาในรอบหมูแพงไก่แพงแล้วก็โดยส่วนตัวเนาะตอนนี้ก็ทำ ร้านอาหารด้วยนะครับอยู่ตรง ไอ้บิ๊กซีกับตึกช้างนะครับ บิ๊กซีลาดลาดดำริคือตอนนี้คือหมูกับไก่นี่ จับแทบไม่ได้เลยนะฮะเขา ราคาพุ่งมาแบบ เออแพงจริงๆนะฮะแพงจริงๆคือ กะว่าแบบ ถ้ามันไม่ลงนะนะครับเนี่ยจะต้อง ไป นั่นอีกนะฮะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็น จี พี ที เนาะเขาก็มีการลงทุนของเขาแหละกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ของ จี พี ที เนี่ยราคาเขาจะ กำไรนะครับก็จะนิ่งกว่า ที เอฟ จี เพราะว่าเขามีส่วนที่เป็น พวกอาหารแปรรูปนะครับแต่ว่าต่อให้บอกว่าราคานิ่งก็ยังก็ยังโดนเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราไปดูเนาะนะครับเราเห็นว่าราคาอาหารสัตว์มันก็พุ่งราคาไก่มันก็ drop ๆลงไปนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวไม่นานนะครับตัวเขาก็ ก็มานะครับโอเคเราต้อง มีความเชื่อนะฮะ <laughs> ว่ามันจะไปไม่ไปนะครับเพราะนั้นบางทีเราดู เอ่อเราดูราคาแบบเฮ้ยไก่พุ่งหมูพุ่ง บางทีกำไรมันอาจจะไม่ได้พุ่งเพราะว่าต้นทุนการผลิตก็พุ่งตามกว่าก็ได้เนาะนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ